สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 247 ส่งมาตรา 33 มาครบ 180 เดือน อายุยังไม่ถึง 55 เราสามารถเคลมเอาเงิน และน่าจะเป็นเงินประกันนะครับ ก้อนส่งมาทั้งหมดได้ไหมคะ แต่เราก็ยังทำงานอยู่ค่ะ แล้วก็กลับมาส่งต่อค่ะ เพื่อรับเงินชราภาพเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์คำตอบคือ ไม่ได้ครับ อย่างแรกครับคือส่ง 180 เดือนแล้วนะครับ 180 เดือนแล้ว ถึงแม้ว่าจะถึงเวลาที่ใช้สิทธิ์นั่นคือเมื่ออายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินกรณีชราภาพเป็นเงินก้อน ต้องรับเป็นบำนาญเท่านั้นครับ นี่สำหรับคนที่ส่ง 180 เดือนขึ้นไปแล้ว และประการที่ 2 ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จก็คือ อายุยังไม่ถึง 55 ครับ อายุยังไม่ถึง 55 เนี่ย ไม่มีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพใดๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบำเหน็จหรือบำนาญ เว้นเสียแต่ว่าเสียชีวิตเสียก่อน หรือเป็นผู้ทุพพลภาพ แล้วใช้กรณีทุพพลภาพจึงจะได้เงินกรณีชราภาพเนี่ยก่อนอายุ 55 ครับ แต่ถ้าเราปกติครับไม่ได้เสียชีวิต ไม่ได้ทุพพลภาพ ก็ต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์ จึงจะมีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพครับ ส่วนชราภาพจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็อยู่ที่จำนวนเดือนครับ ไม่ถึง 180 เดือนได้บำเหน็จ 180 เดือนขึ้นไปเป็นบำนาญนะครับ ไม่สามารถเลือกได้นะครับ ถ้ายังไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญก็ต้องเป็นบำเหน็จเท่านั้น จะเรียกร้องเอาบำนาญไม่ได้ และถ้าได้สิทธิ์เป็นบำนาญแล้วก็ต้องได้บำนาญจะเรียกร้องเอาบำเหน็จไม่ได้ นี่คือข้อมูลณวันที่ผมบันทึกคลิปครับ 14 กันยายน 2564 ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญคลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ